ไม่ว่าจะเป็นซอสหอยนางรมซอสฝาเขียว หรือแม้กระทั่งเต้าเจี้ยวแบบนี้ และซอสพริกซอสมะเขือเทศ อันตรายนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นซอสหอยนางรมซอสฝาเขียว หรือแม้กระทั่งเต้าเจี้ยวแบบนี้ และซอสพริกซอสมะเขือเทศ ถ้าเกิดว่าเราเปิดฝาแล้วนะครับ เราเปิดฝาแล้ว เราควรเก็บไว้ในตู้เย็น ที่ข้างขวดเนี่ยเขาก็เขียนไว้แล้วครับ ว่าเวลาเปิดฝาแล้วนะครับ เราควรเก็บไว้ในตู้เย็น เพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาเราเปิดใช้แล้ว ตอนช่วงฝาแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นเชื้อราเกาะอยู่ทั้งหมดนะครับ เชื้อราที่เรากินเข้าไปนะครับ เราไม่รู้ว่าเป็นอันตรายหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับทุกท่านเรฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูการใช้นะครับนะของใกล้ตัวในครัวเรือนแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรมหรือแม้กระทั่งนะครับ เต้าเจี้ยวโหลนนะครับนะเป็นซอสพริกซอสมะเขือเทศต่างๆนะครับ ที่เราซื้อมาจากตลาดแบบนี้นะครับเนี่ยที่บรรจุขวดแบบนี้นะครับ เวลาเราเปิดฝาแล้วนะครับนะส่วนมากทุกท่านเคยสังเกตกันไหมครับว่า ซอสแบบนี้ถ้าเราเปิดฝาแล้วและเราใช้ไปแล้วนะครับ เมื่อเราไม่เก็บไว้ในตู้เย็นเราวางไว้แบบนี้นะครับในครัวแบบนี้นะส่วนมากนะครับ จะเกิดเชื้อราที่ฝาแบบนี้นะครับนะที่ฝาแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ทุกท่านไปลองสังเกตดูได้ เชื้อราแบบนี้นะครับนะเราไม่รู้ว่าเชื้อราที่เกาะที่ฝาแบบนี้ จะเป็นพิษเป็นภัยหรือเป็นอันตรายต่อเราหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราป้องกันได้เมื่อเราเปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราควรนะครับนะ เก็บไว้ในตู้เย็นจะดีที่สุด และผมขอขอบคุณนะครับนะพี่ท่านหนึ่งนะครับที่มาให้ความรู้และผมก็นำมาถ่ายทอดให้ เอฟ ซี และผู้ชมของผมท่านนะครับนะได้รับความรู้กันครับ เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเราเปิดฝาแล้ว เราควรเก็บไว้ในตู้เย็นจะดีที่สุด เชื้อราก็จะไม่ขึ้นที่ฝาแบบนี้ เวลาเรานำมารับประทานนะครับ ก็จะไม่เกิดอันตรายต่อเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ อย่างคลิปนี้ครับ ผมนำประโยชน์นะครับ มาให้ทุกท่านของใช้ในครัวแบบนี้นะครับ อาจจะก่อเกิดอันตรายให้เราได้ แต่เราป้องกันได้ เราเปิดฝาเรียบร้อยแล้ว ควรเก็บไว้ในตู้เย็นจะดีที่สุดครับ